ถนนช่วง อุดรหนองบัวลำภู ตอนนี้ครับ ถือโอกาส ให้พี่ให้น้องเบิ่งถนน ที่ช่วงภูผาแดง ภูพันคำ ข้างหน้ามันจะเป็น ภูพานทองมันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ ก็เชิญชวนพี่น้อง อยากมาเที่ยว ภูพานทอง เขาเจ้ามีเต็นท์ให้พี่ให้น้องนอน นะครับ เช่าเต็นท์นอน ในราคาถูกๆครับ
หนาวหนาว
เป็นแหล่งแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับ
หนาวค่ะ
มันเป็น เลยไปก็เป็นศาล
รับลมหนาว
ศาลเจ้าปู่ลุบ เลยไปนี่นะครับอยู่ด้านหน้านี่คือ สถานที่ท่องเที่ยวใหม่เป็นแหล่งท่องเที่ยว
คือจังว่า นั่นแหละเฮาขอได้
ครับหลายอย่างอยู่ครับ
มันขอได้เป็นบางคนเฮาก็ขอได้เตรียมไว้ขอ
แม่นบ่
ครับช่วงนี้แหละครับนี่คือสถานที่ให้พี่น้อง พักค้างคืนนะครับนี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัด หนองบัวลำภูเขาเจ้าเป็นคนมาสร้าง ให้พี่น้องมาท่องเที่ยว อืมนี่ครับ
จ้า แม่นค่ะ จ้า
ช่วงนี้กำลัง
จ้าจ้าบ่ทันได้มาก็บ่ทันได้
กำลังจะ
ก็บ่ทันได้อั่นกลับมาอยู่คือว่านั่นล่ะมันทางนั้นมันติดโควิดหลาย
ลงหนองบัวลำภูนะครับ
แม่นค่ะ จ้าเดี๋ยวเขากลับมาก่อนเขากลับมาก่อนก็คิดว่าประมาณสงกรานต์กลับมาก็ต้อง แม่นแม่นค่ะ เพราะว่าทางนั้นมันติดโค ลูกอีกหน่อยมันมากกะสิทางนี้ก็สิ นั่นอีกเนาะ เดี๋ยว
ให้พี่น้องเบิ่ง ข้างทางนะครับกำลังจะลง เข้าสู่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเขากลับมาก่อนค่อยสิถามเขาอีกเทื่อนึงว่าเราจังไดให้แม่นเขาหา
อืม อืมตรงนี้สิเป็น
โรงเรียนทางคุณใจก็บ่ก็บ่ทัน
ศาลเจ้านะครับ ศาลปู่หลุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แม่สิแจ้งอีกเทื่อนึงเด้อ จ้า
ครับลงจากเขา ก็สิแม่นโตจังหวัดหนองบัวลำภูครับนี่ตอนนี้ก็ถึงแล้วล่ะถึงโตจังหวัดหนองบัวลำภู อืมอ่าโอเค ให้พี่น้องเบิ่งสั้นๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ครับพี่น้องที่เบิ่งแล้วเรียบร้อยแล้วก็ อย่าลืมกดติดตาม ให้เด้อครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ